ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีหมอกุ๊กหรือว่าพี่กุ๊กเนาะนะครับผมเป็นไงครับผมยังมี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี โทรหาไหมครับผม
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็มาหาแนวทาง
อืมครับผมเห็นว่า ครับผมมันหมอกุ๊กว่าไปปัดเป่าให้เขาจนตัวเองนี่ปวดหัวเลยใช่ไหมครับ
ปวดหัวเมื่อเช้าลุกไม่ขึ้นจริงๆ
มันเป็นยังไงครับผม
คือว่ามันคนเขามันกรรมเขามันเยอะเนาะแล้วเขามันมีคุณไสยด้วยเมื่อวานไปทักเขาทักแต่ไอ้ที่ทักเขาไม่ได้ครูหรอก
ครับ
ไม่ได้ครูไม่ได้ครูที่รักครูบางครูดูดวง
อ๋อครับ
เมื่อวานก็บอกว่าเขาปวดนี่ก็เลยไอ้เราก็บอกว่า เนี่ย ตอนเนี้ยถ้าจะให้นี่นะเขาจะจับขาอยู่เงี้ยแหละไปบอกเขาเมื่อวาน
อ๋อครับ
อืม ก็บอกวันนี้เขาก็ปวดชาข้างหนึ่งข้างที่ที่เราบอกกันเนี่ย
ชาแขนข้างหนึ่งชาตัวเลย
อืม อืม ชาทาตัว
เออ
ว่าแล้วก็เลยนอนก็ทำอะไรเงี้ยกินยาแล้วน่าจะดีขึ้นตื่นเช้ามาจะโล่งนอนนั่นคือไม่เป็นไรนะ
ครับ ครับ
พอตื่นมานะนี่นั่งสักพักเอาแล้ว
อืมครับผม
ลุกไม่ขึ้นเลยได้นอนอย่างเงี้ยเลยเมื่อเช้า
ครับผม
กินหมอพานได้เอายาให้กิน
อ๋อ อือฮึครับ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้นะก่อนจะมาก็ถอดพิษเอาไข่ถอดพิษ <laughs> ให้ตัวเอง
อ๋อครับ
มันปวดมากมันกินก็เลยว่าเราเราช่วยคนเนาะคนที่เขากรรมเยอะ
ครับ
อืมมันก็เลยจะโดนของเขา
ก็คือ สาเหตุมาจากที่เราไปช่วยนะครับผม
เราช่วยเขาทุกครั้งอ่ะคนเราเราช่วยอย่างเราโดนอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าจะโดนน้อยโดนมาก
อืมครับ ครับผมอยู่ที่ว่าคนโดนมาเนี่ยโดนเยอะโดนน้อยอีกแล้วเนาะ
อืม ใช่
อืมครับเป็น
ก็ที่ว่ารถโดนก็ช่วยเขานั่นแหละ
ครับ
อืมก็ช่วยเขาเขาบอกว่าถ้าช่วยอ่ะเราช่วยแบบให้แบบแนะนำหรือโทรก็เลยเราไม่ต้องลงแล้วมันจะหนักเรา
อืม
มันก็จริงๆอืม
ครับผมครับอืมเนาะ
ถึงเวลาเนาะ
แล้วก็ งวดก่อนที่หมอกุ๊กให้แปดฟันไปแปดเม็ดเดียวเนาะเป็นสูตรคำนวณของหมอกุ๊ก
ค่ะ
ก็มาแปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
แปดมาอยู่หลักร้อยเนาะ
แปดมันอยู่หลักร้อย
นะครับก็คือถ้าเป็นวิ่งเป็นอันเนี้ยไม่มีพลาดเลย
เป็นวิ่งไม่มีพลาดพูดถึงว่าวิ่ง
เป็น ครับเป็นสูตรคำนวณเนาะ
เป็นสูตรคำนวณก็สูตรคำนวณ
ครับ
ยังไม่ได้ว่าจะเอากระดาษมานั่งสูตรคำนวณที่จับคู่เคยเคยทำอะเนาะ
อ๋อครับ
เคยทำอ่ะเคยทำสี่ห้างวดมันก็จะเข้าแล้วมันถ้ามันจะพลาดไปก็จะคืองวดหนึ่ง
อ๋อ
อืมมันก็จะเข้า
สถิติมันก็จะเดินดีตลอดเข้าตลอด
เดินดีตลอดจ้ะมันก็จะจะมีไม่เข้าบ้างแต่มันก็จะเฉียด
อืม ครับผม
แต่บางครั้งคำนวณมาเราได้มาสามตัวมันก็เข้าทั้งสามตัวตรงเลยไม่มีโต๊ด
อืม อืมครับครับ
สามตัวตรงนี่คือที่เคยทำนะ
ครับครับที่เคยทำเนาะ
อืม
แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับหมอกุ๊ก
ตอนนี้ก็จะทำบ้าง
อ๋อเริ่มเริ่มกลับมา
ถ้าบกเออก็ก็ก็จะเริ่มก็จะเริ่มทำว่าเออเราห่างหายไปนานแล้วตอนนั้นจะทำแบบเป็นเล่มไว้เลย
ครับ อ๋อมหมายถึงเมื่อก่อนตอนทำงานอยู่เนาะ
อืม ใช่ตอนทำงานอยู่เขาก็จะถามเราก็จะเขียนให้เขา
อืม ครับผม
พอเขาบอกเราก็จะเขียนให้เขาอย่างเงี้ยอืม
ครับครับโอ้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจน่าลงทุนเลขเลขเยอะไหมครับหมอกุ๊กในการคำนวณแต่ละงวด
ใช่ แต่ละงวดมันก็จะมีอยู่สามถึงสี่คู่ประมาณนี้
สามถึงสี่คู่อ๋อก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าไม่เยอะอ่าถ้างั้น
ใช่ ก็ ก็คือว่าถ้าถ้าเรามีก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบตัวไหน
ครับครับผม
อืม
ถ้าอย่างงั้นงวดนี้ไหนๆก็มาแล้ว ขอแนวทางหมอกุ๊กไปเลยดีกว่า เป็นสูตรคำนวณเนาะ เอาเอา
จ้ะ
ถ้าเกิดหมอกุ๊กยังไม่ได้คำนวณแบบชัดเจนก็เอาเป็นแบบหลักเดียวไปก่อน เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะ
หลักเดียวถ้าเออถ้าน้ำจิ้มวันนี้นะเอาที่ดู แปดเก้าสี่แปดเก้าสี่ตัวนี้เนี่ยจะมีสาม
แปดเก้าสี่ งวดนี้จะมีสาม
จะมีสาม
อื ม ครับผม
อืม
เหมือนหมอกุ๊กพูดไว้ หมอกุ๊กพูดไว้ในงวดที่ผ่านมางวดนี้จะมีแปด มีแปดจริงๆ
อืม
ครับผม มัน มันสามารถ อันนี้จับหลักได้ไหมครับว่าแปดหรือว่าสามที่ให้มาจะอยู่หลักไหน
ถ้าพูดถึงว่าว่าว่าสามสามกับส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อยอยู่หน้านะมีแปดนี่จะไปอยู่หน้าปกติมันจะอยู่อยู่แค่สองหลัก
จะอยู่หน่วยกับหลักสิบ
ใช่หลักหน่วยกับหลักสิบ
อืม ครับ แต่ว่าแปดนี่ไปอยู่หลักร้อยในงวดที่ผ่านมา
อืม ใช่ก็เลยไปอยู่ละร้อย
เออ ครับ
นี้น่าจะมีมีสามแล้วก็จะมีเก้าด้วยมี
มีสามแล้วก็มีเก้าอืม
อืมมีเก้าติด
ครับ
บางคนเขาก็จะจับไปคู่กันเนาะ
อืมครับ
แต่มันเหมือน
เราจับเราจับคู่กันได้ไหมคะ สามเก้า
จับคู่กันได้ไหม ก็น่าจะได้อยู่เนาะเพราะว่ามันก็สวยอยู่เนาะ
อืม มันอาจจะกอดคอกันมาเนาะ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนแปดกับเก้าที่เขาว่าแปดกับเก้า
ครับ
ก็มาจับคู่กันมานั้นไปอยู่เด็ดดังหน้า
ไปอยู่เลขหน้า
อืม
นะครับผม อืม
เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าว่าใจใจรักนะถ้าถ้าใจรักวันนี้ก็ชอบมันจับมาได้สามมันเนาะให้สามตัวเดียวก็จะจะเอาหนึ่งใส่
ครับ อืม ครับ สามตัวเดียวจะเอาหนึ่งใส่
เออมันเออจะเอาหนึ่งใส่มันเหมือนแบบ
ชอบ
มามาเมื่อกี้อ่ะมันมันเหมือนมาเป็นเลขหนึ่งมาให้ก็เลยอืมก็จะเอาหนึ่งใส่
อ๋อครับ มีความรู้สึกอย่างนี้
ในความรู้สึกอันนี้คือในความรู้สึก
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นสามหนึ่ง อย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออ หรือว่า
แล้วสามเก้า สักตัวไว้ไหมคะ หรือมัน
ก็
แล้วแต่
ก็ก็เอาไว้ดูเผื่อแนวทางเผื่อใครชอบเนาะ
ครับผม แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยนะครับ ให้พิจารณาเอาอย่างนี้เนาะหมอกุ๊ก
อืมแล้วแล้วแต่ ใช่
ครับผม สามหนึ่ง สามเก้า อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะเพราะว่าจับมาแล้วยังยังไม่ได้เอาแบบจับคู่เดี๋ยวให้เอาสูตรจับคู่ก่อนดูก่อน
อืม ครับ
ต้องต้องให้มันดูสักงวดก่อน <laughs> เอออันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะ ครับ
ค่อยจะนี่อีกทีเนาะ
ครับรอให้หมอกุ๊กพิจารณาแล้วก็คำนวณดีๆก่อน
จ้ะเมื่อวานมี ท่านที่เขามาเป่าเมื่อวานเขาขอปู่เขาเห็นที่ปู่เขาเห็นอะไรนะเขาเห็นห้าใช่ไหม เขาเห็นที่ปู่เขาเห็นตัวเดียว
ห้า อ๋อครับ
อืมแล้วก็อยู่ในเหรียญเขา ที่เขาถอดเหรียญน่ะออกมาเขาก็เห็นห้าเหมือนกันเขาเห็นตัวเดียวกันทั้งสองคน
ครับ อ๋อครับผม
อืม อันนี้คือเขาเห็นตัวเดียวกัน
โอ้ เอา อันนี้หมอกุ๊กก็พูดบอกให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูเนาะ
ใช่พิจารณาดูก่อนเด้อถ้าฝันดีจังคอยนี่เนาะ
ว่า ครับ
ค่ะ
เออคน
ผม
<chuckles> เทื่อตรงกันกับเลขเจ้าของ
เฮาก็ อืมถ้าว่าเออตัวนี้มักจังเสียจังคอยซื้อ
เออ ครับ
ค่ะ
จังคอยเล่นก็จะไปเล่นหลายนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
พอเป็นน้ำจิ้มเขาว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม หอมปากหอมคอเนาะ
จ้ะ
ค่ะ พอได้ลุ้นก็พอเนาะค่ะ
จ้ะ
อืมครับ
ไอ้ที่เขาไปงวดที่แล้วที่ว่าให้มาเขาบอกว่าห้าห้าสี่เขาไม่ชอบ
ครับ
อืมเขาก็ตัดออก
อ๋อ ห้าสี่เอามาจากไหนครับ
อืม อันนี้ไป สวดพันยักษ์ใหญ่ ที่ไอสวนสวนธรรมวารีของพ่อมหาน้อย
อ๋อ ครับผม
เป็นเป็นเลขไอ้อะไรนะหางประทัด
อ๋อค่ะ
อืมครับ
แต่บ้านเขาบ้านบ้านอาจารย์น้อยบ้านโน้นอ่ะ คือเขาอั้นหมดเลย
ห้าสี่ ใช่ไหมครับ
เลขของมหาน้อยเขาไม่รับ
โอ
เขาบอกว่าเขาไม่รับเลยเลขหลวงพ่อมหาน้อย
้ แล้วหมอกุ๊กก็เลยได้ ห้าสี่ มา
ใช่แล้วก็ลงในในเฟซอยู่
แล้วแล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้ว
แต่เพื่อนในเฟซโพสต์อยู่นะโพสต์วันนั้นเลย
บอก อือ โอ้ ครับผม
แต่ว่าเราไม่ได้มา
อืม
วันวันไหนครับ
ตามโค้งสุดท้าย
อืมวัน
หมอกุ๊ก
เนาะ
วันที่สิบห้า
อ๋อ ได้มาวันที่ สิบห้า
เออน่าวันที่สิบห้าคืนคืนวันที่วันคืนวันที่สิบห้าที่
ค่ะ
อ๋อ
ได้ที่ไป
ก่อนวันเลข
แล้วก็โพสต์คืนนั้นเลย
ครับผม
ค่ะ
อืม
อ้อ ก่อนวันเลขออกแค่วันเดียวเอง
ใช่ค่ะ
คืนก่อนวันเลขออกเนาะ
จ้ะ
เออ
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้ไปเอารถออกมาก่อนว่าจะไปหาท่านอีกอยู่
อืมครับผม
เพราะว่าที่นั้นภูมิเขาดีมาก
ค่ะ
ครับ
น่าไปเคย
เป็นวัดป่า
ครับ
ไปยังเคยไปยัง
ใช่ไหมคะ?
ยังเลยครับ
น่า
เป็นวัดป่าไหมคะพี่?
มันเหมือนวัดป่านะที่หลวงหลวงหลวงพ่อมหาน้อยจะตั้งชื่อว่าสวนสวนธรรมวารีสวนธรรมวารี
ครับ
อืมจะเป็นสวนก็จะมีองค์ปู่ปู่เวสสุวรรณองค์ใหญ่ๆน่าเกรงขามมากเขาบอกว่า
ครับ อืมครับ
แล้วคนแถวบ้านนั้นน่ะถ้าใครไปไปขอโชคตรงนั้นจะได้จะพากันได้
จะมีโชคมีลาภ
จะมีโชคมีลาภกัน
อืมครับ
ค่ะ เอา
มีภูมิ
ที่นั่น
ไปจัก
เออ
งวดบ่?
ไม่แน่งวดนี้
ว่าจะว่าจะจะไปอยู่
ค่ะ
เออ
และจะได้จะได้ไปทำบุญด้วย
<chuckles>
อาจจะได้ไปขอกันเนาะงวดนี้เออ
เพราะว่า จะเพราะว่าจะมีน้ำมีอะไรก็จะไปถวายคือร่วมทำบุญ
ครับผม
เพราะว่าให้โอ้ยใครได้ไปบอกว่าเฮ้ยว่าชอบสถานที่แบบมันไม่ได้เยอะกูกลางหมู่บ้านเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงเขื่อนลำนางรองอ่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
อืม ครับครับผม
อยู่ใกล้ๆกับวัดเหนือ
อ้อครับ
ค่ะ
อืมนั่นแหละน่าน่าไป
ครับ
นั่นแหละว่าจะไปขอโชคอยู่
ครับอืม
ค่ะ <chuckles>
อืมเอาสามไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวให้จับคู่ก่อนแล้วดูโค้งสุดท้าย
ครับผม เอา สาม ไปก่อนเนาะ หลัก ๆสามไปก่อน
เออเอาสามไปก่อนแต่บางคนได้สามกับแปดตัวเดียวกันหรือเปล่าถ้าไปพูดเยอะมันก็จะเยอะอีก
อันนี้ ครับผม
ค่ะ
อืม
ให้พิจารณาเอาดีกว่าเนาะ
เอาพิจารณาเอาดีกว่า
พี่กุ๊กไก่ก็ให้วันนี้มา
ครับ
สามหนึ่ง เนาะค่ะ แล้วเหมือนให้
ค่ะ
สาม กับ เก้า มา อย่างงี้ มันกอดคอกันมาได้ไหมคะ?
ถ้าพูดถึงว่ากอดคอมาได้ไหมความเป็นไปได้นะ
มีเนาะ
มันคือเราตอนนั้นเราเราก็ไปหาไปได้มาสามเก้าใช่ไหมมันยังไม่มาใช่ไหมมันก็น่าจะมา
ค่ะ เนาะอยู่แม่ตะเคียนน่ะเนาะค่ะ <chuckles>
เออมันน่าสิมาอยู่ดิ
อืมครับ อาจจะ อาจออก
เพราะว่าอะไรมันก็มาหมดแล้วไง
ออกย้อนหลังเรา ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
น่าจะเป็นไปได้
แปดหนึ่งก็ไปต่างประเทศเนาะ เหลือ สามหกศูนย์ นี่ล่ะค่ะ สามเก้าศูนย์
เออ
นี่แหละไอ้ตัวนี้แต่มันยังไม่มากลัวมันจะมาตบท้ายเหมือนห้าสี่ตั้งแต่ตอนนั้นมันก็มาตบท้ายเราอีก
ครับผม ครับ
อัน งวดนั้นน่ะคุณพี่ พี่กุ๊กไก่นี่เห็นอยู่เสื้อคุณยาย ห้าสี่ศูนย์ เนาะ
ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ ค่ะ
เออ
เออ
มามาสองงวดติดเลย
ที่ว่า มาสองงวดพอนี่ที่แม่แม่แม่แก้วเนาะ
<chuckles>
ครับ
แม่แก้วเพิ่นก็ได้มาอีก
อืม ตรงกันอีกค่ะ
ก็มาเห็นอืมก็ได้มาตรงกันอีก
บ่คิดว่ามันสิมาออกงวดที่
ครับ
สอง พร้อมเนาะ เพราะว่า ห้าศูนย์ ก็ไปแล้ว มื้อ มื้อนั้น
ส่วน
อืม
ส่วนมากถ้าถ้าเราอ่อนเบิ่งหวยมาส่วนมากมันมันสิมาตบท้ายตลอดไหม
อ๋อครับ
อืมค่ะ
อืมส่วนมากมันอืมมันสิมาตบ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 ท้ายจังซี่นะ
เลขนะคะพี่
ครับ
อาจจะย้อนหลังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
เหมือนเหมือนนั่นซื้อทะเบียนรถเราบ่ตามเห็นบ่บ่ตามนี่นั่น
อืม เออ
อันสามเจ็ดเจ็ด
ครับ
น่ะบ่ค่ะ
แม่นบ่ตาม
เออ
<chuckles>
ทะเบียนรถมอไซค์ สามเจ็ดเจ็ด เนาะ
อืมไม่
ค่ะ
อืมครับ
ตามนะก่อนหน้านั้นซื้อแต่พอมาแล้วเราไม่ตามมันก็มาตกอีกโอ้ยก็เลยว่า
ค่ะ
งวดนี้แหละ
แล้ว แล้วรถยนต์ของคุณพี่กุ๊กไก่มันพังใช่ไหมคะ?
พังแต่เอาไปเข้าศูนย์แต่เมื่อคืนฝันเห็น
อ๋อ
ฝันว่าได้ขับรถ
ครับ
เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้สามตัวของของไอ้ทะเบียนป้ายแดงเนาะมันยังไม่มา
ครับ อ๋อครับผม
อืมมันยังไม่มาก็เลยแบบน่าสนใจอยู่
ที่ฝันเห็นนี่ฝันยังไงครับหมอกุ๊กในลักษณะความฝัน
คือ ฝันคือว่าเราขับรถขับรถพอดีมีหมอพานเนาะแฟนเขาเขาขับแล้วพอดีเขาเขาวางเขาไม่ขับเขาปล่อยรถไอ้ไอ้เราก็ห่วงรถกลัวรถจะ
ครับ อ๋อ
<coughs> ลงถนน
ครับ
ค่ะ
อืมแล้วก็เลยไปขับเองเฮ้ยทั้งๆที่ขับรถไม่เป็นทำไมเราขับรถเป็น
อ๋อ อ๋อ ในความฝันขับเองเลย
แล้วขับไปทางทิศตะวันออกด้วย
อ๋อ
อืม
ครับผม
คือเราขับไปถนนถนนนี้เนาะเลย
ขับรถไปทิศตะวันออก
มันทะเบียน
ค่ะ
ทางตะออก
มัน
สี่สามห้าหก
สี่สามห้าหก
เออแม่นคนสิซื้อห้าเก้าหลายอยู่เดะ
จ้ะ อืม
มันต้องเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะ
สี่สามห้าหก อุ้ยมันตรงกับเลขที่หมอกุ๊กให้เด่นสามด้วย
ใช่สี่สี่สามห้าสามห้าหกเนาะ
ใช่ไหมครับ อืม ทะเบียนเต็มๆก็คือ
อืม
สี่สามห้าหก
สี่สามห้าหก
อ๋อ
อันนี้ทะเบียนทะเบียนป้ายแดงเนาะ
ครับ
แล้วพอวันที่จะเอาไปก็ก็ได้ป้ายป้ายขาวมาแล้ว
ครับ
อืมได้ป้ายขาวมาแล้วคือก็ปิดทองให้แล้วก็คือเพิ่งเอาไปพอเอารถเข้าไปจอดปุ๊บเขาว่าเอ๊ะรถนี้มาทำไมเขาจำไม่ได้เขาเขาดูทะเบียนแล้วมันไม่ใช่คันนั้นเขาว่าเออเปลี่ยนทะเบียน
ครับ
ป้าเบิ่งดูรถคือเป็นบุ่มๆจัง
มา
อ๋อ อัน อัน อันนี้ก็คือเป็นทะเบียนป้ายแดงใช่ไหมครับ
อ่ารถชน อันนี้ป้ายแดงป้ายที่เราฝันเห็นคือป้ายตัวนี้เพราะว่าเราอืมเพราะ
สี่สาม
ทะเบียน
ว่าป้ายขาวเราเพิ่งได้มา
ครับ
แล้วป้ายขาวมันสองศูนย์สามหนึ่ง
อื
มันก็ยังมีสามติดอีก
ม
อ๋อ ตรงกันเลยกับที่คุณพี่
ครับ
ไม่มีไหม
มัก สามหนึ่ง
เออ
ค่ะ
อันนี้คือป้ายขาวที่เพิ่งได้มา
ครับ
สดๆร้อน
แล้ว แล้วหมอกุ๊กเนี่ยรู้ไหมครับว่าในความฝันตอนที่ขับเนี่ยมันเป็นป้ายแดงหรือป้ายขาว
ๆเพราะว่าส่วนมากถ้าถ้าฝันอ่ะป้ายขาวมันเพิ่งมามันจะไม่ฝันเห็นหรอก
จำจำได้
อืม
อืมเพราะว่าเราจะฝันเห็นป้ายเดิมก่อน
อืมครับ อ๋อ ครับ
อืมมันจะเป็นป้ายเดิมก่อน
ครับผม อาจจะเป็นป้ายอันนี้แหละเนาะ
เพราะว่า มีหลวงหลวงพ่อนะท่านเจ้าคุณบอกว่าอย่าทิ้งนะ
ครับ
รถที่ขับมาเนี่ยตัวเนี้ยอย่าทิ้งนะหลวงพ่อบอกงี้
อย่าทิ้ง
อืมอย่าทิ้ง
หลวงพ่อที่ว่าไปจุดหางประทัดได้
อ๋อ
ห้าสี่ งวดเมื่อกี้แม่นบ่ค่ะ?
เพราะที่อันนี้คือท่านเจ้าคุณที่อยู่วัดป่าเพิ่นบอกแล้วเพิ่นสิเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็เพิ่นสิกลับไปวัดไปนิมิตแล้ว
อ๋อ เขาท้วงมาเนาะ
ค่ะ
อืมทวงมาเพราะว่า
อืม
อืม
นั่นแหละเพิ่นว่าซื้อเอาไว้เอาไว้เพิ่นว่านี่
ค่ะ
ครับผม อย่าทิ้งเนาะ
อืมท่านบอกว่าอย่าทิ้ง
เออ ก็คือว่าน่าคิดนะครับผมเนาะ
อืม
ค่ะ
ใครจะไปทิ้งรถกระบะทั้งคัน <chuckles> ใครจะไป
อีกอย่าง
<laughs> ก็บอกว่าอย่าทิ้งนะก็เลยว่าอย่างนี้
ทิ้งรถกระบะทั้งคัน ครับ
มัน มันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ เพราะว่ารถรถมันพัง
เออ
ใช่ไหมคะ กำ กำลังเอาไปซ่อมอยู่เนาะ
กำลังไปซ่อมอยู่ก็เหมือนไอ้ตัวมอเตอร์ไซค์เนาะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์คันเนี้ยจอดอยู่เฉย
อืม
รถเขามาชน
ค่ะ
จอดอย่างนี้แหละเขามาชน
ครับ
หวยหวยทะเบียนรถออกทั้งล่างทั้งบนที่ออกเจ็ดสามหรือสามเจ็ดทั้ง
เออ
ค่ะ
ล่างทั้งบนนั่นนะ
ครับผม
อันนี้เขาก็มาชนหรือเปล่าคะพี่กุ๊ก
อันนี้เขาก็มาชนก็ก็เหมือนเราเรามันแต่เหมือนตัดหน้าเขามันก็ไม่เชิงแบบมันนี่เนาะกระชั้นชิด
อืมค่ะ
ครับ
อืมนี่มันโดนไปนิดหน่อยก็บอกว่าทุกขลาภ
ค่ะ โอ๊ย ดีไม่เป็นอะไรมากเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
อืมคนไม่เป็นอะไรก็เลยว่าไม่ได้แล้วถ้ามันโดนอย่างเงี้ยคันนั้นโดนเราก็มันก็มาแล้ว
เออ ครับ
ค่ะ
คันนี้มันก็โดน
แต่ แต่ว่าไม่พังมากใช่ไหมคะรถ?
ที่เขาประเมินออกมามันก็หลักสี่อยู่เห็นเขาประเมินค่าออกมาสี่หมื่นกว่า
อืม ก็เสียหายเยอะอยู่เนาะ
อืม อืม
เพราะว่าเขาเอาของแท้อืมมันเป็นทุกขลาภ
อาจจะเป็นทุกขลาภเนาะ ค่ะ
ก็เลยว่ามันโชคดีโชคดีที่เราไม่เป็นอะไร
ครับ
ค่ะ
อืมมันก็เขาก็นิดหน่อย
ครับผม
แต่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
อืมนิดๆหน่อยๆลองเสี่ยงโชคดูแ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่ไอ้สามหนึ่งชอบจริง
สามหนึ่ง ชอบจริง ๆเพราะเป็นเลขสูตรคำนวณ
ๆอืม สูตรคำนวณแล้วก็มันมาเข้ากับทะเบียนรถเรา
อืม ครับ
ค่ะ
ด้วย
ครับผม
ป้าย ป้ายใหม่ใช่ไหมคะป้ายขาว
ป้ายใหม่ป้ายขาวเลยทะเบียนนี่เลย
เออครับ
เต็ม ๆ ทะเบียนรถอะไรนะคะ
สองศูนย์สามหนึ่ง
สองศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เผื่อผู้ใดมักป้ายขาวเนาะ
ทะเบียนรถ อืม
อืมถ้าป้ายแดงก็มีแต่พูดถึงสื่อซื้อไว้อยู่แล้วทั้งแดงทั้งขาว
ค่ะ ค่ะ
อืมเมื่อก่อนก็ตามไว้เอาสองเบอร์นี่ละอันอื่นบ่เอา
ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งความฝันเนาะ ว่าเทื่อฝันย้ำเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เออ
ต้องถามความฝันหมอพานเพิ่นฝันเนี่ย
เออ
เพิ่นฝันเพิ่นเพิ่นมาตีหวยเมื่อวานเพิ่นเพิ่นฝันแล้วเพิ่นเพิ่นตีหวยอยู่
ค่ะ ตีเลข
เออ
ตีเลขค่ะ <chuckles> ค่ะ
เออเพิ่นตีเลขเพิ่นว่าเสือในเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นว่านั่นน่ะ
อืม เพิ่นบอกพี่กุ๊กไก่แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นนั่นบอกหมู่เพิ่นเพิ่นฝันเห็นหมู่เพิ่นเลยว่าบอกในเด้อเพิ่นว่าตัวนี้แม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็มาเปิดเพิ่นก็บอกให้ฟังนั่นล่ะเออสิมีโชคก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็สิไปจับคู่เอาอยู่
อ๋อ ค่ะ
อืม
ทางไหนแล้วแล้วไปหมอพาน
ครับ อืม แต่ว่าเลขหมอพานก็เกือบถูกเนาะ ให้ แปดเก้าสอง ออก แปดเก้าสี่
อืม
<chuckles> ให้ แปดเก้าสองกับแปดศูนย์
ไม่ให้ข้างหน้าจะให้ข้างหลังเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนก็ สามเจ็ด
อืมแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดอีก
เออ
มันไปอยู่หลักร้อยกับหลักสิบเนาะ
นะ
อืม ไปอยู่หลักกับหลักสิบ
ค่ะเนาะ
สองงวดเลย
เอางวดนี้เอาใหม่ เอาให้มันอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ
ครับผมเออ
เอาละสิบละหลักหน่วยพ่อ
ค่ะ
ไป ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
นะครับ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับ สำหรับแนวทางของหมอกุ๊กนะครับผม หรือว่าพี่กุ๊กเนาะ แนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านผู้ชม เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภ เฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมเนาะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ